วันนี้นะครับ พบกันอีกครั้งที่ก๋วยเตี๋ยวไก่ ลูกชายอยากกินวันนี้เลยจัดให้อีกหนึ่งรอบ นะครับ วันนี้ส่วนผสมของเราก็มีไก่ มีน่องไก่ มีตีนไก่ วันนี้กินตีน มีเลือด มีโครงไก่นะครับ แล้วมีถั่วงอก รากคื่นช่าย แล้วก็กระเทียมตำไว้แล้วครับ เดี๋ยวพร้อมเจียว เส้นใหญ่ เส้นเล็ก แล้วก็หัวไชเท้า ขิง หั่นเป็นแว่นๆเนี่ยครับ แล้วก็มีพริกไทย ไทยเม็ด ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เนี่ยต่อไปเลยเจียวกระเทียมเดี๋ยวเราไปเจียวกระเทียมก่อนเลยครับ เราก็ใส่กระเทียมลงไปใน เตาเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะหอมขนาดไหน เจียวกระเทียมให้หอมเริ่มมาแล้วกระเทียมเริ่มมาแล้ว เจียวกระเทียมก่อนเลยครั้งแรก หอมกลิ่นของกระเทียมเจียวก็เริ่มจะหอมไป3บ้าน7บ้านแล้วครับ เดี๋ยวเร่งแก๊สนิดนึงเพื่อความไวขึ้น หอม เริ่มเหลืองแล้วครับเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้วครับเหลืองแล้ว กำลังหอมไปบ้าน3บ้าน7บ้านเริ่มเหลืองแล้วครับ กระเทียมเจียวของเราก็เริ่มเหลืองแล้ว นิดนึงนิดก็ได้ละ กระเทียมเจียวเราก็ได้นะครับเหลืองแล้ว ให้เกรียมมากเกินไปมันก็จะขมนะครับ กระเทียมเจียวเราก็ได้แล้วเหลือง หอม เราก็ตักใส่ถ้วยไว้ก่อน ถ้วยเดิมเนี่ยนะครับ ตักใส่ถ้วยเดิมไว้เลย กระเทียมเจียวหอมๆนี่ ระหว่างนี้เราก็เอาน้ำมาตั้งนะครับ เปิดแก๊ส กระเทียมเจียวเรายังหอมอยู่ ตอนนี้เรามาตั้งน้ำเอาซอสปรุงรสใส่เข้าไป แล้วเอาขิง ครับขิงใส่เข้าไปครับขิง แล้วก็พริกไทยดำใส่ลงไป น้ำตาล ใส่ลงไป แล้วก็ รากคื่นช่าย 3-4 รากนะครับใส่ลงไป อันนี้รอเดือด แล้วเราก็ปิดฝา ก่อน ตอนนี้ก็เดือดแล้วเดือดพล่านมากเลย เดือดแล้วปุ๊บเราก็เอา หัวไชเท้าลงไป หัวไชเท้าใส่ลงไปเลยครับหัวไชเท้า แล้วจะตามด้วยไก่ ไก่นะครับ ใส่น่องไก่ลงไป 1 2 3 4 5น่อง ตีนอีกตีนลงไปก่อนเลยตีน ลงไป ตีนไก่ลงไป ตีนไก่ลงไปเดี๋ยวต้มให้เดือดให้เคี่ยวให้สุกให้ดีเลยครับตีนใส่ลงไป ตีนใส่ลงไป ตามด้วยโครงไก่ โครงไก่ก็ใส่ลงไป ตอนนี้อย่ากวนนะครับถ้ากวนแล้วมันจะเหม็นคาวใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยแต่เลือดเราจะไว้ที่หลังนี่ใส่หมดแล้วครับอันนี้เคี่ยวต่อไปอีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ ตอนนี้เพิ่มซีอิ๊วดำหน่อยนะครับจะได้มีสีสันสวยงามใส่ไปจึ๊กจึ๊ก2จึ๊ก3จึ๊กพอ เดี๋ยวใกล้จะได้แล้วนะครับเราก็ใส่เลือดลงไปเลย ใส่เลือดไก่ลงไป เดี๋ยวอีกสักพักก็ได้แล้วครับ ใส่เลือดไก่ลงไป เดี๋ยวลงน้ำนิดนึงโอ้โหดูมีสีสันมากตอนนี้ อีกสักครู่ก็ได้ละ เราเคี่ยวมาครึ่งชั่วโมงตอนนี้ได้แล้ว ดูนะครับ สีสันเริ่มสวยงามสวยงามแต่เนี่ยนะครับมีทั้งตีนทั้งน่อง ใหญ่ๆ นี่มีตีนมีเลือดตอนนี้พร้อมแล้วครับพร้อมทานได้เลย เดี๋ยวต้องรอลูกชายกลับมาจากเที่ยวก่อน โอเค โอเคแค่นี้ก็ลวกใส่น้ำกินได้เลยนะครับ โอเค พอ น่องใหญ่ๆครับน่องใหญ่ๆโอ้โหนี่ครับ น่ากิน นี่ ตีนมันก็มีนะครับตีนมันใหญ่ๆโอ้โหตีนเยอะๆเลย นี่ ทั้งตีนทั้งอะไรนะครับโอเคแค่นี้นะครับ